มีโอนะครับ125นะครับผม ตัวนี้นะรถตัวนี้ที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ ไฟฟ้านะครับมีเซนเซอร์นะ คันนี้มาในอาการ สตาร์ทติดนะครับผม ติดยากบ้างติดง่ายบ้างนะแล้วก็เดินเบาไม่อยู่รอบสวิงขึ้นสวิงลงนะครับผม ตั้งรอบตั้งยังไงไม่อยู่นะครับผมตรวจเช็คแล้ว นะ ก็ เราคิดว่าเป็นที่คาร์บูเรเตอร์นะ เราไปหาดูข้อมูลมานะครับผม เขาบอกว่าเป็นที่คาร์บูเรเตอร์เราก็เลย ไปเบิกคาร์บูเรเตอร์ใหม่มานะ ตัวนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์เทียมแท้ๆนะครับผมไม่ใช่แท้นะแท้นี่คือ ค่าตัวสูงมากนะ นี่นะครับเราได้ของยี่ห้อ SP มานะครับผมเป็นคาร์บูเรเตอร์ นะของเทียม ก็จะมาทั้งดุ้นแบบนี้เลย นะครับมาครบชุด แบบนี้เลยนะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับผม มาดูสาเหตุที่เราไปหาข้อมูลมานะอันนี้คือ ทำการตรวจเช็คคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้แล้วนะ ทุกอย่างนะครับปกติดีแต่มีสิ่งที่ไม่ปกติดูข้างใน เห็นไหม เห็นแสงข้างๆไหม เห็นไหม ก็คืออากาศมันรั่วเข้าด้านข้างนะผม นะลิ้นปีกผีเสื้อ น่าจะ เสื่อมสภาพนะสึกหรอแล้วก็ทำให้เกิดช่องว่างนะครับ เห็นไหมเราตั้งตัวนี้ออกหมดแล้วนะ นี่นะ ตั้งออกหมดแล้วนะครับบิดให้ดู นะ อ่ะส่องดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมเห็นแสงชัดเจนเลยนะครับผม ก็ปัญหามาจากตัวนี้แหละนะครับมาดูตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่นะ ตัวใหม่เราไม่ได้ถอดตัวลูกเร่งออกนะครับผมตัวเก่านี้เราถอดออกไปแล้ว เห็นไหม เราถอดลูกเร่งออกมันก็เลยสามารถส่องดูง่ายแต่ ของตัวใหม่นะครับเราจะไม่ถอดออกนะเดี๋ยวเราจะเอานิ้วงัดตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ส่องทางนี้ให้ดูนะครับผม อ่ะ โอ้โห นี่นะงัดไว้อย่างนี้นะแล้วก็ส่องแสงเข้าไปแบบนี้ เห็นไหม ก็คือ มองไม่เห็นเลยนะเห็นไหม นี่นะ มันจะส่องไม่เห็นแสงนะครับ เสียงรถมาแป๊บหนึ่ง เห็นนะด้านข้าง เดี๋ยวผมจะพยายามให้ดูนะครับ ด้านข้างก็ไม่เห็นนะ ฝั่งนี้ไม่เห็น เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่เห็นเห็นไหมจะเห็นแค่รูสองรูนะครับรูเดียวใช่ไหมหรือสองรู นะเห็นแค่รูนี้สองรูนะครับแค่นั้น นะ ที่มันสามารถเห็นแสงได้นะ ก็สาเหตุที่หาข้อมูลมาก็เป็นตัวนี้เดี๋ยวเราจะประกอบตะคาบูตัวนี้เข้าไปนะครับแทนที่ตัวเดิม นะ แล้วก็มาดูอาการว่าเครื่องคันนี้จะหายแบบว่ามีอาการ ที่ได้กล่าวมาต้นคลิปหรือเปล่านะครับผมเราจะไล่หาสาเหตุเจอหรือเปล่านะ สำหรับรถคันนี้นะ สตาร์ทติดยากมากนะครับผมบางครั้งก็ติดง่ายนะครับ สำหรับรถคันนี้ นะ ก็ เอาไว้ EP หน้านะ มาสรุปให้ดูนะครับ ว่ามันหายหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆผมคิดว่าหายนะครับผม นะคลิปนี้มันก็ยาวแล้วหรือว่าจะสรุป ใน EP นี้ดี เดี๋ยวผมทำคลิปเดียวเลยนะครับ คลิปนี้คลิปเดียวเลย เดี๋ยวผมจะตัดต่อให้นะอันนี้ก็ถ่ายวิดีโอตัวคาร์บูเรเตอร์ให้ดูอาการสาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยว ประกอบเสร็จแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับในคลิปนี้แหละนะครับผม เราได้ประกอบแล้วก็ทดลองไปแล้วนะครับผม สำหรับคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ ติดปัญหานิดนึงนะครับผมตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับใช้การไม่ได้นะต้องเอาของเดิมมาใส่แทนนะครับผม ใส่ของที่มากับคาบูเทียมตัวนี้ติดโค้ดนะครับผม โค้ดก็ขึ้นมา14 15 16นะประมาณนี้แหละขึ้นมา3โค้ด นะ ครั้งละแบบว่า มันครั้งแรกมันขึ้นมานะ16แล้วก็มาถอดปลั๊กตัวนี้ออกแล้วก็เอาเซ็นเซอร์ตัวเก่ามาลองเสียบดู นะครับผมก็โค้ดหายแล้วเอามาเสียบกลับไปอีกโค้ดขึ้นมาเป็นโค้ดใหม่นะจาก16เป็น15แล้วก็ มาเป็น14นะก็น่าจะเป็นโค้ดเดียวกันนะเซ็นเซอร์ตัวนี้ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับผมอันนี้เราได้จัมแบตนะ ลูกใหญ่มาเพราะว่าแบตลูกค้าน่าจะนานแล้ว นะเสื่อมสภาพแล้ว เปิดสวิตช์ขึ้นมาก็จะมีไฟ แล้วก็สตาร์ท ใช้เบรกหน้าไม่ได้ ใช้ได้แค่เบรกหลังนะครับผมก็จะเอายางรัดไว้นะเพราะว่าถ่ายวิดีโอมือเดียว จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องลองดู ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่จะสตาร์ทเครื่องแล้วบิดแรงๆก็หาเป็นยางนะครับมาลองที่ขาตั้งกลางนะครับผม มันจะไม่ทำให้รถแบบว่าสั่นนะครับถ้าเกิดเราไม่ลองอย่างเงี้ยรถมันจะถลายไปเรื่อยๆ นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เขาสั่นแต่เทือนนะครับ ตัวรถก็จะถลาย เป็นรอยไปเลย นะครับ นะ ถ้าเกิดเป็นรถ automatic ก็ระวังเนี่ยนะเวลาเรา burn คันเร่งในกรณีนี้ ให้กำเบรกหน้าไว้ด้วยนะครับผม นะ ถ้าเกิดล้อหลังแตะพื้นหรือว่าตัวนี้เกิดอาการแบบว่า ไปข้างหน้ารถมันก็จะพุ่งไปเลย ก็ตอนนี้น่าจะจบนะครับผมเดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง เดินเบาปกตินะครับผมสตาร์ทได้ปกติเหลือแค่เปลี่ยนแบตเตอรี่ นะ ถ้าเกิดใครพบปัญหานี้ก็ ลองเช็คดูนะครับจากที่ต้นคลิปที่ผมบอกว่าคาร์บูเรเตอร์มีปัญหาตรงไหนนะ แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้ นะครับของเทียม อาจจะใช้ไม่ได้นะก็เลยเอาของแท้ที่มันติดคาบูเดิมมาใส่แทน นะครับก็จบนะครับสำหรับ การแก้ปัญหาของ Mio 125 RR นะครับเป็นคาร์บูเรเตอร์ไฟฟ้า ตามนั้น